โย สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับคนโตตัวเล็ก อืม คนเล็กตัวโตไม่ใช่สิ เขาชื่อแจ็ค แจ็คแฟนฉัน ไม่ใช่ แต่ใหญ่กว่าแจ็คแฟนฉันอีก ก็ อืม ขี้หูมันไปอัดอยู่ในแก้วหูแก
สเต็ปเดิม cotton bud
ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้ว รู้แล้วทำไมยังต้องไปทำอย่างนั้นอีก
คัน
อืม คันก็หาเวลามาไม่ได้อะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาไงดีวะ อืม ก็พยายามจะแซะแล้วก็งัด แซะแล้วก็งัด อ่า แซะแล้วงัด ได้ไหมเอ่ย เอ้า ขาดตอนอีก ขนาดแซะยังขาดตอนเลยอะ อืม อืม ผิวแกอักเสบด้วย แกเอาอะไรไปถูหนักขนาดนี้ เจ็บไหมเนี่ย
อืม
โดนอย่างเงี้ย
ไม่
เที่ยวที่แล้วโดนนิดก็เจ็บ โดนหน่อยก็เจ็บอะ เที่ยวที่แล้วแสดงว่าขูดอย่างมันเลยใช่ไหม
บอบบางอกหักก็มา
มันเกี่ยวด้วยวะ
บอกเมียไม่ได้ ตัดเสียงออกเลยพี่ตอนโพส
โอ้ย อ้าย ตอนนี้ผมมีปัญหา อ่า ผมเข้าไม่ถึงจุดตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองเสียบแล้วหมุนดูก่อนนะครับ มืออาจจะบังมั่ง ไม่อาจจะบังอะ น่าจะบังเลยอะ อืม ไม่ได้อีก เอียงหู โอเค โอเค อ่า โอเค ตอนนี้ก็จะพยายามให้มัน มุมกล้องให้ได้ แสงให้ได้ ก็ต้องหมุน ให้มันติดให้หมดไม่ขาดตอน ตอนนี้ผมต้องทำช้าๆ ขอให้มันเหนียวแน่นๆ แล้วมันหลุดออกมาทีเดียว อืม ข้างบนหลุดออกมาแล้ว อ่า ตอนนี้ดึงไปถึงขอบแก้วหูไหม ขอเป็นชิ้นเดียวชิ้นที่ติดแก้วหูเนี่ย โอ้ ตอนนี้แน่นแล้วครับ ผมพยายามจะโยกออกมา หมุนอยู่ไปถึงข้างในแล้ว ขอเป็นแก้วหูแล้ว เอ้ย อย่าหลุดนะ โอเค ไม่หลุด เจ็บนิดนึงนะ เจ็บนิดนึง โอเค จบ จบ จบครับ ออกมาทั้งยวงแล้ว
มันดึงออกง่ายยัง
ไม่ดีไง อยากให้มันเจ็บเหรอ อันนี้ไง
โอ้โห
ก็ หนักหนาสาหัส ก็เดี๋ยวจะดูว่าข้างในเหลือเศษอะไรไหม อืม ขอดูแป๊บหนึ่งนะ อืม มีเศษ ก็มีเศษเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวก็ น่าจะใช้ อะไรเขี่ยได้ไหม ใช้น้ำยาละลายแล้วก็ปั่นออกมาน่าจะง่ายกว่าครับ มันเป็นเศษนิดๆหน่อยๆ เออว่ะ เป็นหูที่ค่อนข้างลึกอะครับ ใช่ใช่ เป็นหูที่ลึก ลึกมาก ตอนนี้ก็เอียงให้ไปถึงข้างในหูเลย ข้างในแก้วหู ตอนนี้ก็เกาตรงที่ ตรงนี้มีเศษเศษ โอเค ให้น้ำยาละลายขี้หูไปละลายให้ได้ นะ โอเค โอเค แกอย่าเกร็งหูนะ ถ้าเกร็งหูเนี่ย อีหูเนี่ยมันดิ้นแล้วมาโดนเครื่องมือด้วย <laughs> มาโดนเครื่องมือนี่ มันก็จะไปโดนผนังหูอ่ะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะใช้สำลีปลายเล็กๆ เลี่ยมเลี่ยมเสี้ยมเสี้ยม แล้วก็ไปหมุนหมุนหมุนเอา ให้แบบปลายมันเนี่ยไปทะลวงไอ้ตรงขี้หูที่เป็นแผ่นน้อยๆด้านในอ่ะ ที่มันติดเป็นเศษเล็กๆ มันเหมือนเศษยุ่ยๆอะครับ ใครเห็น แบบเวลากระดาษชำระมันฉีกๆแล้วปลายมันยุ่ยๆแบบนั้นไหม มันจะมี ขี้หูเหมือนเนื้อเยื่อบางๆยุ่ยๆติดตรงขอบหูนิดนึงอ่ะ หลังจากที่ตัวใหญ่มันดึงออกมาแล้วอ่ะ ซึ่งตอนที่ดึงเนี่ย ด้านในเนี่ยเขาจะมีเชื้อรานิดนึงนะ ที่เออเมื่อกี้ผมไม่ได้เตออกมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านดู เออคำว่าเตก็คือแกะออกมาให้ดูอ่ะ หรือว่าคลี่คลี่ขี้หูเนี่ยให้มันออกมาให้เห็นนะ ทางภาคเหนือเขาเรียกว่าเต คำเมืองคำเมืองเรียกว่าเตเต แม่ อุตส่าห์จะพูดไทยยังพะแลดเมืองอยู่เฮ้ยพูดไทยสาบเมืองแต่แต่ อ่านี่ไงนี่ไง พอไปพูดเมืองจริงๆนะครับ พูดไปได้แป๊บเดียวก็จะเป็นคำไทย พอพูดคำไทยไปก็จะ ไปศูนย์เมืองทุกทีแล้วแบบบางทีเราก็งงตัวเองอะ บางทีก็คุยกับเพื่อนที่กรุงเทพหรือกับญาติที่กรุงเทพอะคุยไปคุยมาก็มีเมือง แบบออกมาโดยไม่ไม่รู้ตัว อย่างเช่นเออวันนั้นคุณลูกค้าเข้ามาเออที่นั่นที่นี่มันถนนไปมาสะดวกไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ยคุณไม่ได้ไปมากี่ปีแล้วบอกว่ายี่สิบปีโอ้ยเดี๋ยวนี้รถเขาเว้นกันได้แล้ว สักพักก็เงียบ เงียบกันหมดผมก็ขึ้นได้อ๋อรถวิ่งสวนกันได้อะครับ <laughs> ทางนี้รถเว้นกันได้ก็คือวิ่งสวนกันได้อะครับรถเว้นกันได้แบบโอ้โหอึ้งเลย อีกอันนึงเขาเป็นดอยดอยใช่ไหมขึ้นไปโอ้ยสมัยนั้นนะผมมานะเมื่อสามสิบปีก่อนเขาพูดใช่ไหมว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วบอกอ่าแล้วครั้งสุดท้ายมาเมื่อสามสิบปีใช่ไหมก็บอกเออใช่เดี๋ยวนี้ถนนไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ลิ้นเลบอกห้องเลย สักพักผมก็นึกขึ้นได้อ๋อถนนเรียบอะครับก็ทำเรียบไปถึงปลายเลยครับ ภูชีฟ้าไงจำได้ไหม <laughs> เมื่อก่อนนะตอนที่มันต้องเดินจากฐานฮอขึ้นไปบนภูมันยังไม่มีถนนนึกออกไหม
อืม
แล้วต้องเดินกันแบบโห ยิ่งหน้าฝนนะเดินกันแบบขี้โคลนแล้วก็ลื่นก็ลื่นแล้วก็เดินก็เหนื่อยแล้วก็ขึ้นไปเอาหนาวกันนะ แล้วมีคนบอกง่าวไม่ง่าวจริงขึ้นมาไม่ได้นะเนี่ย
โอ้ไม่ไปอะ
<laughs> และเดี๋ยวนี้เขาเขาทำถนนนะขึ้นไปแบบเกือบจะถึงที่อ่ะ แล้วเดินแค่นิดเดียวอ่ะ ไม่ได้เมื่อก่อนเดินกันเป็นโหโคตรเยอะอะนะ จริงๆเนี่ยถ้าดูด้วยตาเนี่ยมันไม่ไกลนะครับแต่เวลาเดินมันเดินชันขึ้นไปครับมันจะเหนื่อยกว่าปกติ คุณลองนึกภาพคุณเดินทางพื้นราบอะพอคุณรู้ว่าต้องเดินสองกิโลคุณก็เบื่อแล้วใช่ไหม เออและไอ้สองกิโลเนี่ยมันมีส่วนต่างของความสูงเอาแค่ยี่สิบเมตรเนี่ยคุณก็จะเมื่อยขาแล้วครับ ไม่งั้นเขาบอกว่าคนดอยเขาจะแข็งแรงได้ไหมคนดอยเนี่ยคุณสังเกตเลยเด็กๆบนดอยเนี่ยจะตูดต่ำขาสั้นกัน เพราะว่าเขาใช้ขาในการขึ้นเยอะมากกว่าแล้วก็ใช้แรงที่ขาแรงหน้าขาน่องอะไรเนี่ยสะโพกเขาจะเป็นลักษณะ กายภาพเขานะก็คือตูดต่ำขาสั้น คนดอยเนี่ยสังเกตนะคนดอยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น มันจะมีหลงฝูงก็พวกขายาวๆหุ่นบางๆก็วัยรุ่นสมัยใหม่เป็นนะเพราะว่าเขากินดีอยู่ดีไง อืมว่าจะทำเสียงสองก็ลืมอ่ะ มัวแต่เมาส์เพลินอ่ะเมาส์มอยมากแล้วก็เลยลืมทำเสียงสองเลยอ่ะ เดี๋ยวนะอีกแป๊บหนึ่ง คุณลูกค้าก็มีธุระด่วนซะด้วย ให้เราก็โม้ไปเรื่อยอ่ะมันก็หยุดกลางคันไม่ได้มันก็มันอยู่เนี่ย คนแคะก็มันคนนอนให้แคะก็มัน คนฟังทางบ้านจะมันด้วยไหมเนี่ย อย่าลืมนะครับ สนับสนุนช่องโดยตรงก็ได้นะครับ ที่ธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งสามสอง ศูนย์สี่ห้าสี่ ครับ ค่าน้ำร้อน ค่าน้ำชา ค่ากาแฟ ค่าข้าว ค่าอะไร โอนมาได้เลยครับ ผมไม่ว่าครับ อย่าโอนมาเป็นล้านนะ เดี๋ยวผมต้องเสียภาษี <laughs> ป่ะพับ เดี๋ยวเราไปที่ข้างนู้นกัน ข้างนี้เกลี้ยงเอียง เลี่ยมไปหมดละ เนี่ยพออีเทศบาลเขามาตรวจตรวจเสร็จก็ตรวจเรื่องความสะอาดตัวนู้นตัวนี้มันก็ผ่าน ผ่านไปก็จบ เรื่องมันก็น่าจะจบนะเว้ย
อืม
มันไม่จบเอาก็อีตอนที่มันบอกกูว่าแค่ไปต่อ ต่อแล้วก็เอาใบเดิมไปแล้วอะไรไป ไอ้คนพูดอะเป็นผู้หญิง
อืม
แต่ตอนกูไปอะกูไปติดต่อเสร็จเนี่ย มันเป็นผู้ชาย มึงนึกภาพไหมมันกูอะเอาตังค์ไปให้เขาอะ
อืม
เสร็จแล้วเขาไม่ใช่พูดไม่สุภาพนะ แต่เขาปฏิเสธการจ่ายการรับเงิน
อืม
โดยเขาอ้างว่าเอกสารไม่ครบ กูก็นั่งนึก เฮ้ย อะไรไม่ครบครับอ๋อคุณไม่มีใบตรวจโรคไม่มี เอ้า ก็คนนั้นยืนยันนอนยันว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรเอามาได้เอาใบเก่ามาแล้วก็ไปต่อต่อกัน จะได้ไม่เสียเวลาอะไรประมาณนี้มึงนึกออกไหม
อืม
กูก็บอกเขา แล้วกูบอกว่าเอาใบอนุญาตไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมไปเอามาให้ทีหลังจะได้เอ่อไม่ต้องเสียเวลาใช่ไหม
อืม
เพราะว่าอีคลินิกมันยังไม่เปิด ก็มึงอะทำตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวกูไปแล้วได้คลินิกมาปุ๊บแล้วกู มันก็จะพอดีกับที่คลินิกเปิดนึกออกไหม
อืม
แต่มันก็จะให้กูไปให้ได้ กูก็บอกเออนั้นกู
ฮัลโหล
ไม่เสียดีกว่า
ฮัลโหล
โอ้แม่แม่แม่
เออเออเออ
<laughs> มันบอกว่าให้กูไปกูบอกอ่ะงั้นผมไม่เสียกันแล้วกัน กูก็บอกกูไม่ต่อละ มันบอกถ้าคุณไม่ต่อคุณก็จะผิดระเบียบนะบอกอ่ะตามใจอยากฟ้องก็ฟ้อง
เราแก้ต่างได้เนี่ย
เปล่ากูไม่ต้องแก้หรอกกู อยากทำอะไรก็ให้มันทำ กูไปถึงที่แล้วมึงจะไม่เอาตังค์เรื่องมึงนี่กูเอาตังค์ไปให้อ่ะ
เยอะไหมพี่
<laughs> มันไม่เยอะหรอก แต่เงินไม่ใช่เงินมันไง แล้ว กูก็อุตส่าห์บอกมันแล้วว่าคลินิกมันยังไม่เปิด มึงเขียนใบนี้ให้กูแล้วกูก็รออยู่แถวนี้อ่ะนึกออกไหม
อ่า
พอมึงทำเรื่องเสร็จเลยเสร็จเพราะมึงก็ไม่ได้ทำเร็วอยู่แล้วใช่ไหม กูก็เอ่อจะได้ไอ้นี่ไง ไปได้ทีเดียวใช่ไหม ไปทีเดียวไม่งั้นกูก็ต้องไปรอที่นู่นแล้วก็เสียเวลาอีก แล้วถ้ากูหลุดจากตรงนี้ไปไอ้คนรอกูอีกเป็นสิบคิวอ่ะมึงนึกออกไหม
อืม
กูกลับมากูก็เสียเวลาอีกสิใช่ไหมกูก็เลยบอกว่ามึงออกให้กูก่อน
ใช่
แล้วเดี๋ยวกูไปเอาไอ้นั่นมาแล้วกูก็ให้มึงแล้วก็จบ กูอธิบายให้มันฟังงี้
อืม
มันไม่ฟังกู มันฟังแต่มันไม่ทำ เพราะมันไม่รู้จักกู กูก็ไม่รู้จักมัน กูก็บอกโอเคนั้นก็ไม่เป็นไร ตั้งแต่นั้นมากูก็ไม่ไปอีกเลย คิดดู ผู้ช่วยนายกมาตัดผมเขาบอกเอ้าไอ้ห่านี่มันหมดอายุแล้วแม่งไม่ต่อ ไปแล้ว มันบอก หลักฐานไม่ครบก็เลยขี้เกียจไปเอ้า มีอย่างนี้ด้วยเหรอ กูก็เลยเล่าให้ฟังใหม่ตั้งแต่ต้น บอกไอ้ห่าเรื่องนิดๆหน่อยๆมึงก็ไปเอาชนะค้านมัน ไม่ได้เอาชนะ แค่ขอร้องมัน
อืม แล้วเขาบอกว่าไงรองนายก
เขาไม่ใช่เป็นรองเขาเป็น ไม่ใช่ตำแหน่งรองนายก มันเหมือนผู้ช่วยนายกแล้วดูแลแทนงานนายกอ่ะ
แล้วมันว่าไง
บอกเออเออช่างมันเถอะมันเถอะ เขาก็ไม่อยากยุ่งในเรื่องพวกนี้มันเรื่องขี้หมา เพราะอย่างดีมันก็สมมติกูไม่เสียสิบปีใช่ไหม มันก็ปรับ ปรับ ปีหนึ่งก็ยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาท ถ้ากูเสียประมาณปีละสองร้อยหกสิบ ก็เพิ่มเป็นสองร้อยแปดสิบยี่สิบปีอ่ะสมมติผ่านไปสิบปีใช่ไหม กูก็จะเสียประมาณสองพันแปดร้อยอ่ะ
อืม เราเสียทีเดียวดีกว่ามั้งสบายใจกว่าเยอะ
แต่ เออ แต่มึงนึกภาพนะสองพันแปดร้อยอ่ะ สิบปีผ่านไปมึงว่าเงินมันถูกลงไหม
อืม
ค่าเงินมันถูกลงนะเว้ยกูว่าสบายอ่ะ กูก็กะเล่นแบบนั้นอ่ะกู เรื่องเรื่องกูว่างเยอะ แต่ก่อนนะข้างนี้ผมมีปัญหาคิดนิดนึงอะท่านผู้ชม โอ้ยมุมกล้องก็มีปัญหาลืมดูมุมกล้อง เดี๋ยวก่อนนะมุมกล้องก็มีปัญหา ขี้หูก็มีปัญหาอีแจ็คเจ็บนิดนึงนะ คือผมหมุนออกมาแล้วผมก็ลืมบอก ท่านผู้ชมทางบ้านไปว่ามัน มันขาด อ้าว เนี่ย มันไม่ได้ดั่งใจอีกแล้วผม จะเอาไงดีว่าจะหมุนได้ไหมเนี่ย นั่นไงมันหลุดสองรอบแล้ว มันหมุนเข้าไปแล้วมันก็หลุดอยู่ข้างในอ่ะ อืม ผมงัดไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวผมขอขออีกขอเปิดหน้าใหม่อีกทีสิ เปิดหน้าใหม่ได้ไหม อ้าวอีนี่มันไม่ใช่อ่ะ ก็ ที่เงียบอยู่นี่กำลังใช้สมาธิอยู่ ใช่ไหมแซะ มันเป็นบางๆอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะบางมุมกล้องนิดนึงนะ อ้าวกล้องก็ไม่คมอีก จุดจุดเบลออีกแล้วฉัน ฉันจะทำยังไง โอ้โห อืมจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงขออีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชม มันมีปัญหา พอแซะแล้วมันเหมือนจะมีมุมคีบอะครับแต่มันก็ พอสุดท้ายมันคีบไม่ได้ เนี่ย คุณลูกค้าก็รู้สึกนะครับว่ามันดิ้นไปดิ้นมาแล้วมันก็ไม่ให้คีบ อืม เอาหลุดขาดตอนอีกเวน อันเล็กออกครับอันใหญ่ไม่ออก ฮ่า นั่นแนะนั่นนะ ข้างนู้นก็ออกง่ายเกินข้างนี้ก็ดันมีปัญหา เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมขอวางมือนิดๆก่อน ใจเย็นนะแจ็ค ขอแค่แซะให้ได้ก่อน อืม ตอนนี้ขี้หูไปกองรวมกันอยู่ตรงแก้วหูเลยอะครับ ไอตอนหมุนนะหมุนแล้วมันทีแรกนึกว่ามันจะหลุดออกมาหมดแล้วมันไม่หลุดอะ แล้วมันก็ไปกองรวมกันอยู่ข้างใน ตอนนี้ผมก็จะต้องทำวิธีให้ง้างแล้วก็มีไอ้ครีมอะมันคีบออกมา แล้วตัวรูหูมันลึกอะ เดี๋ยวก่อนนะผมจะทำยังไง ขอเวลา แซะนิดนึงสิตรงนี้ได้ไหม อ๋อตรงเนี้ย อือหือแข็งมากเลย แซะก็ยังไม่เปิดเลยอะ แซะตรงนี้เปิดมา ตรงนี้ก็เจ็บป่ะไม่เจ็บก็ต้องทนละ อือหือ บ้าบอแข็งเป๊กเลยอะ ออกก็ไม่ออกงัดก็ไม่ได้ ผมเริ่มเปิดหน้าใหม่อีกทีได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้มีรอยอักเสบอะครับ ไหนดูสิได้ไหม ช้าๆเนี่ยครับตรงนี้ที่มันอักเสบอะโอ้ยทำไมมันแข็งงี้วะเจ็บไหมเจ็บก็ต้องทนอะ
อืม
รู้สึกไหมว่ามันแน่นมาก
เออแน่นมาก อารมณ์แบบสะเก็ดแผลอะ
อืม มันไม่ใช่มันยิ่งกว่าสิมันเหมือนกาวอะเขาจะเสี่ยงเสียบและหมุนนะตัวเองอย่าดึงหูหนีนะแต่เจ็บแน่นอน
เบาๆพี่
จะพยายามเพราะมันเหลือทางเดียวที่จะดึงอะเข้ามาเข้ามุมมาเฮียไม่ได้อะมันสั้นไปอะอันก็อีกวิธีนี้ดึงสามขยิกสี่ขยิกก็ต้องดึงอืมอืมโอเคออกมาถึงจะไม่หมดเนี่ยเห็นไหมครับที่เราม้วนไว้แล้วมันขาดอะแล้วก็ออกมาขนาดเนี้ยแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะยังเหลืออีกอ่ะให้ดูชุดนี้ก่อนยังเหลือข้างในอีกนิดเดียวข้างในก็ก้อนพอสมควรอ่าเอาไงดีว่าไหนดูซิมีเลือดไหมไม่มีเลือดนะขออย่ามีเลือดนะสะเก็ดแผลหรือว่าอะไรวะเมื่อวานลูกค้าอยู่คนหนึ่งเว้ยแต่เขาไม่ได้ให้ถ่ายวิดีโอเขาบอกว่าเลือดข้างขวาเขาไหลเออให้ดูให้ด้วยเสร็จแล้วก็บอกอ๋อมันแห้งแล้วแต่จะเอาออกหรือไม่เอาออกถ้าเอาออกก็อาจจะเป็นแผลเลือดซึมนิดหน่อยแต่ถ้าไม่เอาออกก็รอให้มันร่อนเองแกก็ถามว่าแล้วมันจะเจ็บไหมกูก็บอกว่าไม่เจ็บอ๋อไม่เจ็บก็ออกเลยกูบอกว่ากูเนี่ยไม่เจ็บ <laughs> เขาก็เลยหัวเราะไม่ออกกูบอกว่ากูไม่เจ็บเขาไม่คิดว่ากูจะตลกไงสุดท้ายกูก็ใช้วิธีเอาน้ำยาทำละลายไปใส่แล้วก็เอาสำลีปั่นให้เขาแต่พอใช้ไปปุ๊บมันต้องทิ้งน้ำยาไว้ห้านาทีให้มันละลายนี่นี่ของมึงตรงนี้มันไม่ใช่ใหญ่นะแต่ว่ามันวางมือก็ไม่ได้วางอะไรก็ไม่ได้เว้ยแต่ก่อนนะกูทำไงดีว่ามุมมุมก็ได้แล้วนะมุมแสงก็เห็นทุกอย่างเคลียร์หมดยกเว้นเอาออกเนี่ย เหมือนไม่มีปัญหาเลยนะ
พี่จำอีเมียเก่าผมคนแรกได้ไหม
ได้ทำไม
อีเป็ดด้วยนะ
เรียกอะไรนะ
อีเป็ด
มึงรักมันมากเลยใช่ไหมเนี่ย
เลิกกันไปเป็นสิบปีแล้วพี่เวลา
แต่มึงเลี้ยงลูกอยู่นี่
ไม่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 ลูกอยู่กับทางอาม่าไม่ได้อยู่กับมันมันไม่ได้เลี้ยงผมก็ไม่ได้เลี้ยง
อ๋อแต่ให้อาม้าให้แม่มึงเลี้ยงอ่าอ่า
อืม อืมอืมไม่ไม่ไม่แม่มันเลย
อ่าอ่า
เขาขอไว้ไงเขาขอหลานไว้เพราะเป็นหลานคนแรก
อืมอืม อืม
ทีเนี้ยพอลูกไม่อยู่ก็โทรหาเราแล้วลูกเป็นคนที่ ที่กลัวเราอ่ะเราอยู่กับลูกคือเราอยู่แบบ แบบเพื่อนอ่ะพี่แบงค์เราไม่ได้ ไม่ได้ขู่ลูกไงมีเหตุผลอธิบายไง
อืม
เออเวลาลูกดื้อก็โทรหาเราเราปามลูกอยู่ก็บอกลูกไม่ต้องคุยกับเราเราเป็นคนไม่ดีอย่างงู้นอย่างงี้นะ
เอาเฟนอีก
เออล่าสุดนี่เอาลูกไม่อยู่ส่งข้อความมาด่าผมศอกหนึ่งอะ
ว่า
ผมนี่ลูกนี่เหมือนผมผมไม่ดีอย่างงู้นอย่างงี้
เอาเวนอีก
อีสัตว์ บอกมึงเป็นส้นตีนอะไรเนี่ยเลิกกันไปสิบกว่าปีแล้วมึงก็ด่ากูหาแม่มึงอะ
มึงเคยกินนมมัน มันคิดว่ามึงเป็นลูกมัน
พอเสร็จปุ๊บ <coughs> มารู้ทีหลัง ว่า เรื่องเงินทางบ้านไม่ให้
อืม
แล้วทีนี้ก็โวยวาย
อืม
บอกว่าผัวใหม่มันอะพี่รู้จักยังไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวพาดพิง
อืม
ผัวใหม่มันเนี่ยเอาตังค์ไปซื้อปืน
<laughs> อืม อืมอืม
อะไรประมาณนั้นน่ะนะ แล้วก็บอกอ้างว่าที่บ้านไม่ชอบเกลียดผัวมันอย่างงู้นอย่างนี้เออก็สมควรเกลียดงานการแม่งไม่ทำเหี้ยเลย
อืมอืม
แล้วน้ำท่วมบ้านทางบ้านใหม่ไง
อืมอืม
เออ ทีนี้ ก็บอกว่าทางบ้านไม่ชอบอย่างงู้นอย่างนี้อ้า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  เลี้ยงไม่ได้หรอกเอากลับไปเถอะอย่างงู้นอย่างนี้เออ
นี่ไง
แค่เนี้ย
อ่ะ
บอกเลี้ยงไม่ได้เอาไปเถอะอย่างงู้นอย่างนี้เออ
รู้ไหมทำไมมันเจ็บ
ทำไม
เอ้ามึงไม่สังเกตแล้วมันติดขอบหูอ่ะ
อ๋อเหรอ ทีเนี้ย รู้ทีหลังว่าเขาบริจาคเงินมาช่วยให้ทำกับข้าว
อืม อืม
สามหมื่นมันก็ไปบริจาคหมื่นหนึ่งอีกสองหมื่นมันก็เก็บ
เอ้า
เออแล้วที่บ้านเนี่ยให้ไปรวมๆอีกแสนหนึ่ง
เหี้ยแล้ว
พ่องตายเงินแสนกว่ากับทำความสะอาดบ้าน
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้มันยังอยู่มูลที่สยามอยู่ใช่ไหม
ไม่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 ได้อยู่สยามไม่ได้อยู่สยาม
อ๋อไปอยู่สิริกรหรือว่าอาทรทร
ไม่ไม่ไม่อยู่สักมูลนิธิอะ
เอ้าแล้วมันไปรับบริจาคได้ไง
ในนามผู้ปกครองนักเรียนไง
เหี้ยละ
ของ ลูกลูกผมอะไปเรียนที่ต่างจังหวัด
อืมอืม
ลูกผมก็ทางบ้านก็ห้ามบอกไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาแต่มันไปแอบเอา
อ๋อ
เออพี่แต่แม่งเงินแสนกว่าการทำความสะอาดบ้านไม่เสร็จเหรอโง่เปล่าที่อื่นเขาสะอาดสากันกว่ามึงเป็นร้อยเท่าก็ยังไม่ขนาดนั้นเลย
อืม
ด่าแม่งเลยผมจะให้ทนายฟ้องหมูที่บ้านโทรมาขอโทษเนี่ย
อืม
อีกวันหนึ่งส่งข้อความมาขอโทษกูแม่มึงตายอีจังไร
นี่กำลังนินทาเมียเก่าที่เป็นอดีตแม่มึงอยู่นะเนี่ย
เออพูด
เพราะเมียกูบอกว่าใครกินนมกูเป็นลูกกูหมด
เกลียด
ไม่ต้องเลย
ผมว่าไม่เท่าไหร่นะเลิกกันไปก็คือจบนะพี่แต่มันทำอย่างนี้มันไม่งามไง
อื ม อืม
แล้วส่งข้อความไปใน WhatsApp อีกนะ แล้ว WhatsApp เนี่ยโอ้โหคนจีนไกด์แม่งอ่านกันให้วุ่นเลยอะ
เดี๋ยวก่อนทำไมต้องเอาเราไปสดุดีในที่นั้นด้วย
ไม่ไม่มันเป็น WhatsApp ที่ผมใช้คุยกับลูกค้าแล้วมันมีไกด์มีอะไรที่เขาดูแลให้ไง
เออเออ
เออมันใช้เบอร์สมัครไงพี่แล้วผมก็ลิงก์ไว้ทั้งในโน้ตบุ๊ก MacBook iPad พวกเนี้ย
เอา
เออโอ้โหอีจังไหลเอ้ย
อ๋อมันกลัวมึงฟ้องมันก็เลยรีบมาขอโทษ
อืมผมฟ้องจริงนะพี่มันเสียหายเราไง
อืม
กูทำอะไรให้มึงอ่ะพอมึงไม่ได้ดั่งใจมึงก็เป็นอ่ะผมบอกว่าว่างๆไปโรงพยาบาลสวนปรุงบ้างนะ
อืม
ผมบอกให้ที่บ้านมันพาไปเลยพี่
อืม
ที่บ้านนี่เปลี่ยนกันโทรมาขอโทษอะ
อ้อย ก็ทุกอย่างจะดีขึ้น ชีวิตจะดีขึ้น ไม่รู้อะเวลาหาเมียวันหลังอะใช้หัวข้างบนคิดอะอย่าใช้หัวข้างล่างคิด หัวข้างล่างมันผงกหัวอย่างเดียวมันไม่ค่อยได้คิด <laughs> โอ้เดี๋ยวก่อนนะคลิปนี้นี่สิบแปดบวกไหมเนี่ย พูดอะไรก็ไม่รู้ มีแต่เรื่องไม่ดีอ่ะ เอาเรื่องดีๆบ้างครับ ขอให้แฟนคลับทุกคนสุขภาพดีและมีความสุข
เหรอ สัก หกโมงบ่
อืม มึงก็เลื่อนเขาไปเรื่อยๆ
ป่อหาอยู่บ้านเนาะแต่หาประชุมองค์ก่อนหน้าสายอยู่อ่ะ อยู่เออหาอยู่เชียงรายอยู่บ่มืดบ่มืดบ้านหามันแจ้งหาบ้านหามีโซลาร์เซลล์ โอเคเพื่อน
ปอเนี่ยบ้านปอเนี่ย
บ้านป่อหาโซลาร์เซลล์เพื่อน ได้ยินข่าวแต่คืนนี้งอมแงมครับเมาเหล้า
เออ
เอ้ยมึงกินก็ไข่
นั่นไง
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไง
เออหน้านกหนาวกินยานะ
บัดใจอะ
แล้วเลยนะ
เอออย่าเดี๋ยวเพื่อนอู้กัน
ปอกาปอปอปอมีน้องดาวมาด้วยนี่ ก็กลายเป็นคลิปไฮเฮเลยนะเนี่ยคลิปอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมด ก็ขอให้แฟนคลับทุกคนมีความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีอยู่กันเป็นร้อยปีไปเลย
ที่แน่ๆโอนมาก่อนห้าสิบบาทซื้อข้าวเย็นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนดิเขาอายุเท่าไหร่หกสิบหรือหกสิบห้าที่ว่าจะได้เงินผู้สูงอายุ
หกสิบอ่ะ
หกสิบใช่ไหม หกสิบได้ผู้สูงอายุมันได้กี่บาทเนี่ย
หกร้อย
หกร้อย อืม ซื้อหวยสองงวดก็หมดแล้วมั้ง งวดเดียวถ้ามันเล่นหนักก็หมดแล้วมั้งงวดเดียว แต่ก็ดีกว่าไม่ให้อะแต่มันจะกินอะไรได้ว่าหกร้อยเนี่ย
ซื้อข้าวได้ถังหนึ่ง
กินวันละสามบาท กินอาหารมื้อเดียวคนเฒ่าไม่ต้องทำงานนี่เนอะกินข้าวมื้อเดียวก็พอสามบาท
จริงๆแล้วควรทำเหมือนต่างประเทศเนาะ
ทำไงอ่ะ
เกษียณมามีเงินอะ
เอ้ยอันนั้นเขาต้องเก็บแบบอีนี่ไงประกันสุขภาพเขาก็มีอยู่แล้วบ๊ายบายครับคลิปนี้ครับบ๊ายบาย